สวัสดีครับ วันนี้ King I.T. เชียงราย มีอุปกรณ์มาแนะนำกันอีกหนึ่งรุ่นครับผม จะเป็นของ TOTOLINK ครับผม รุ่น อี เอ็กซ์ สองร้อย TOTOLINK รุ่น อี เอ็กซ์ สองร้อย นะครับ ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรก็คือ ตัวนี้จะเป็นตัว Extender ครับผม เป็น Wireless N Range Extender ครับ ความเร็วสปีดจะอยู่ที่ N สามร้อย เมกะบิตครับผม คือตัวนี้เอามาแก้ปัญหาเรื่องสัญญาณสัญญาณไปไม่ถึงครับ คือมันสามารถทวนสัญญาณจาก Wi-Fi ต้นทางเอาไปปล่อยต่ออีกทีนึงได้ครับผม ครับ ตัวมันเองก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับ มีปลั๊กเอาไว้เสียบกับปลั๊กไฟบ้านเราครับผม มีพอร์ตแลนหนึ่งพอร์ตครับ มีปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส ในการเชื่อมต่อแบบง่ายครับผม แล้วก็มีเสาสองต้นเอาไว้เสียบใช้งานได้ครับผม หลักการทำงานของมันก็คือสมมุติบ้านเรามีปัญหาครับ ชั้นสองใช้งานได้ไม่เต็มที่ครับ Wi-Fi มีอยู่หนึ่งขีดสองขีดอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้เป็นตัวเล็กสเปคจิ๋วแต่คุณภาพโอเคเลยครับผม ตัวนี้การทำงานก็คือสมมุติว่า Router ของเราอยู่ข้างล่างชั้นหนึ่งของบ้านเงี้ยครับ สัญญาณไปไม่ถึงชั้นสองครับ ไปได้แค่ขีดสองขีด เราเอาตัวนี้ครับ ไปจับสัญญาณของชั้นหนึ่งแล้วเอาไปปล่อยต่อในชั้นสอง เพื่อที่จะเพิ่มความเข้มของสัญญาณให้มากขึ้น เพื่อที่จะให้คนที่อยู่ชั้นสองใช้งานได้ครับผม ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการตั้งค่าให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครับ อ่าครับผม ตอนนี้ก็คือการตั้งค่านะครับ คือเราก็เสียบตัวอุปกรณ์เข้ากับปลั๊กไฟที่บ้านเรานะครับผม แล้วเราก็เชื่อมสัญญาณครับ เชื่อมสัญญาณจากมือถือของเราครับผม เลือกชื่อที่ตัวอุปกรณ์แสดงออกมานะครับผม ตัวนี้ก็คือมันจะแสดงออกมาว่าเป็น อี เอ็กซ์ สองร้อย นะครับ เราก็กดเข้าไปเลยครับ อี เอ็กซ์ สองร้อย สมมุติเรากดพอตัวอุปกรณ์มือถือของเราเชื่อมต่อกับตัว อี เอ็กซ์ สองร้อย แล้วปุ๊บ เราก็เข้าไปที่เบราว์เซอร์ครับ เข้าไปที่เบราว์เซอร์ ตรงช่อง address ครับ เราก็พิมพ์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดสองห้าสี่ ครับผม แล้วเราก็กด Extender Mode เลยครับ พอเรากด Extender Mode ไปปุ๊บ ตัวมือถือของเรา ตัวอุปกรณ์ก็จะสแกนหาชื่อครับ เนี่ยครับ มันก็จะโชว์ชื่อ Wi-Fi ที่อยู่รอบๆตัวมันเองครับ ตอนนี้ผมจะ Extend กับตัวที่ชื่อว่า เอ เอ็กซ์ สองจุดสี่ นะครับผม เพราะว่ามันเป็น เอ็น สามร้อย ผมก็จะ Extend กับตัว สองจุดสี่ ครับ พอ extend เสร็จปุ๊บ มันก็จะมีให้เราเลือก สอง โหมดด้วยกันครับผม แต่ขั้นตอนแรกเราต้องใส่ password สมมุติเราใส่ไปแล้วปุ๊บ มันก็จะมีให้ สอง ตัวเลือกครับผม ตัวเลือกข้างบนก็คือว่า จะให้ชื่อเหมือนกับต้นทางเลย แล้วก็ข้างล่างก็คือว่าเราจะตั้งชื่อใหม่เองครับผม ตอนนี้ผมจะตั้งชื่อใหม่เองนะครับ ผมก็กดติ๊กอันล่าง นี่ครับผม ผมก็จะเติมคำว่า ex ต่อท้าย แล้วผมก็จะกด confirm เลยนะครับ ก็จะมีตัว ex ต่อท้ายก็กดใช้งานได้เลยครับ